ทำให้
สวัสดีครับ
คนในหมู่บ้าน แต่คนที่ชีวิตเนี่ยเป็นคนละหมู่บ้าน
วันนี้เรามาอยู่ในเกม Battle Cat
ทำให้คนในหมู่บ้าน
อยู่กับช่องเด็กติดเกม
ที่ได้ฟังเรื่องเล่าของยายคนนี้แล้วก็ไปเห็นเหตุการณ์เนี่ย ทำให้ตระหนกตกใจแล้วก็วิ่งมาหาผม
เราจะทำให้ถึง
ตอนนั้น ในระยะสามสี่วันนั้นผมบอกว่าผมมีอาการ
ถึงบอส ถึงบอสเลยนะครับ
คือมีไข้ขึ้นสูงมากทั้งไอแล้วก็เจ็บคอแล้วก็ปวดศีรษะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ย แฟนผมเองเนี่ย ก็ถามเหตุการณ์แล้วก็พยายามจะพาผมไปหาหมอ แต่แกก็ติดเรื่องการเรียนการสอน
เริ่มแรกส่งแมวราคาถูกไปก่อน
ผมก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรพักผ่อนสามสี่วัน หลังจากนั้นเสียงเนี่ยก็วิ่งมา
นี่
ไอ้โยมไอ้โยมไอ้โยมเอ็งอยู่หรือเปล่า
ส่งแมว
ผมก็เงียบ
แมวตัดไม้
เพราะผมป่วย ก็ทำให้ พี่คนเนี้ย ที่พาเรื่อง
แมวเป็นสลัด
ความกระวนกระวาย เออ มาถึงบ้านผมแล้วเนี่ยยังเห็นว่าร้านเนี่ยไม่ได้เปิด
อืม
โอ้ยไอ้โยมตายแล้วตายแล้วแกก็เลยรีบไปความบอกว่า
อืม อืม
ว่าคุณ เสียชีวิตเหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นี่ จนในที่สุดนะครับผม
กระรอกรูน
ก็ หายจากการเป็นไข้
ขัดได้
แล้วก็พาผมเนี่ยไปกระท่อมไปถึง ถึงแฟนผม ทำให้แฟนผมเนี่ย มีความรู้สึกปรากฏว่า
ยากแหละ
คนที่เขาพูดคุยเนี่ย
ยากแหละ
เพราะตามลักษณะของเสื้อผ้า
โอ้โห
มันคือตัวผมน่าจะเป็นเสื้อผ้าที่ผมเอง
มาแก้ทางหมีก็มีน้อย
คล้ายกัน
หมีขาว มานี
มันเหมือนกันเลย่พี่ยมบอกว่า
เลย
เป็นคนคนละหมู่บ้านถูกไหม
อือหือ
ใช่ แต่แฟนจับดูแล้วเนี่ยนี่มันคือเสื้อผ้าของ
นี่
ของของพี่ยมแน่นอน
โดน
คือก็ผ่านมาสามสี่วัน
โดนแมวกับลิงโยน
สี่วัน แล้วก็อยู่สามสี่วันเนี่ยทำให้แฟนผมคิดว่า
โยนผลไม้เหรอ
หรือเปล่า ใช่พี่ยมเสียชีวิตหรือเปล่า
ต่อย
แฟนเนี่ยเกิดความแบบ ตระหนกใจอ่ะ ก็คือเรามาแล้วแล้วเราก็ไม่ได้ยุ่งกับที่ที่หนองข้ามแห่งนั้น
<laughs> อืม
เพียงแต่ว่าพอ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 ข้ามวันอ่ะใช้คำง่ายๆข้ามวันปุ๊บปรากฏว่าไปเจอศพของผู้ชายคนนึง
โอ้โห
ดันไปแต่งตัวเหมือนพี่ยมไง ถูกต้องเลย แต่งตัวเหมือนเลยแฟนผมก็เลยเหมือนกับว่าเฮ้ยก็เลยเหมือนกับ จะเป็นข่าวหรือเปล่า
ยิงเข้าหมีเลย
ว่า จริงๆอ่ามีเสีย
แมวซาดาเกอร์
เพราะฉะนั้นเนี่ยฉันจำได้เป็นเสื้อผ้าของ
อ่าเนี่ย
ของแฟนฉันเองของพี่ยมเองอะไรมันเหมือนการันตี
อืม
ทำให้ข่าวนี่มัน
อู้ นี่อูเวอร์แลด้วยกันจิ้ม
ขึ้นมา ข่าวดังขึ้นมาก็นึกว่าผมเสียชีวิต
จิ้ม
นะครับ แฟนผมก็เลย
ฟาดเอคือจิ้ม
ใจทำ ก็ไปเจอ ก็เลย ถามเรื่องราว ว่าเหตุการณ์มันเป็น
ส่งตัวเร็วไปเลย
จากตอนนั้นเนี่ย เวลาที่ผมป่วย พี่ชายผมเนี่ยก็เลย
ไปละ
ก็มาเยี่ยม นะต่างก็มาเยี่ยมแล้วก็เล่าเหตุการณ์ข้างต้นที่
โอ้โห
เล่าให้ท่านผู้ฟังเมื่อกี้ว่าเขาเห็นอะไร ตอนนั้นเนี่ยก็เลยทำให้ผมเข้าใจว่าเฮ้ย มันเป็นไปได้ไง
โอ้โห
ตัวผมเองตอนนั้นผมบอกผมไม่ได้โกง
ตอด เลือด
การ
คือตอด
รัก แต่พอไปมาทุกคน
ทีละ ทีละนิดทีละหน่อย
ก็เลยเล่าเหตุการณ์ตั้งแต่
ดู
ฟังแล้วก็ญาติพี่น้องทุกคนเนี่ยฟัง
ไปต่อ
พร้อมๆกันว่า เฮ้ย ศพยังมีชีวิตอยู่ยังเป็นหนุ่มคนเดิมยังทุกอย่างการันตี
ที่แมวหลายตัว
กำลังคนกำลังมาห้อมล้อมกันนะ มามาดูว่า
อื ม
เฮ้ยใช่ศพเหรอมีชีวิตอยู่
ให้ความเร็วเรือ อืม โหเริ่มแดงมาฮิปโปเลย
มันโกงการตายของเขามาแทนที่จะเป็นเองเนี่ยแต่คนอื่นเนี่ย
ฮิปโป
มาตายแทนเอง ก็แค่นั้น ก็ทำให้ตอนนั้นผมรู้สึกว่าผม
อ๋อ ฮิปโปกับหมูแดง
ทำให้คนอื่นเสียชีวิต
นี่
ใช่
โหแทกแรง
ตอนนั้นคิดหนักมาก ก็เลยก็เลยตัดสินใจ
ไอ้ นุ้ย
หลังจากบวชหนึ่งพรรษาแล้วเนี่ย
มี
ที่แนะจากอาจารย์นะครับพ่อครู ก็แนะนำให้ให้ให้อย่าไปคิดเรื่องนี้อะไร
จริงเข้าไปต่อ
แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่
ค่อยๆทีละตอน
แต่ปัจจุบันเนี่ย ก็ยังมองเห็นสิ่งลี้ลับเนี่ย
อืม
ได้บ้างไม่ได้บ้าง หลังจากที่ได้สัมผัสตรงนั้นมา
แมวเลื่อยยนต์
ซึ่งจริงๆคนนั้นนะเขาอาจจะเสียชีวิตก่อนที่จะลง
ป้อมพัง
เพราะว่าเขาวันรุ่งขึ้นเขาก็ลอยแล้ว
ภายไม่กี่นาที
อาจจะเสียชีวิตก่อนแล้วแล้วแบบ เฮ้ยเฮ้ย
อืม
เหมือนกันเลย เฮ้ยแล้ว
สถานที่หิมะ
แล้วคน
โฮ้ยกระรอก
ขึ้นเรือที่เขาลอย
ปุ๊บ ทุบยิง
เรือเขา เป็นเรือเขาเรือ
ยิงไม่ตายก็เรื่อย
ไปได้
เรื่อย
ไม่ใช่เพราะว่า
แมวเรื่อยรัวรัว
เขาเสียใจเพราะว่าตาย ยมไปไป
โอ้โห
เขาทีหลัง
โอ้โห
เรือเขาใช้เรือเขาอ่ะเขาตกไปก่อนแล้ว
นี่หมี
ก็เลยทำให้ชาวบ้านเนี่ย
เจ้าหมี
เข้าใจว่าผม โกงการตาย
หมี
ภาษาของเขาอะนะ
หมีกับผีเสื้อ
เขาเรียกว่าโกงการตาย ก็ทำให้ผมเนี่ยรอดชีวิตมากลับถึงทุกวันนี้
หมีกับผีเสื้อมาแล้ว
เรื่องราวทั้งหมด ที่หาที่หน่อย เป็นอะไรที่
โอ้โห
ครับ
กับผีเสื้อกระเด็นยากเลย
แล้ววัตถุมงคลของหลวงปู่ดูคำเนี่ยมีหรือเปล่า
เฮ้ย
อ่าพอมีนิดหน่อย
ให้น้ามีซาดากุ
เพราะว่า ที่มาที่นี่
ยิงไปต่อ อืม อืมเออคือ อืม โอ้โห ต้องรีบส่ง ไปก็ได้ ไป แมวตอนนี้ แมวปลานอนสบายไปแล้ว ไม่ อ้ำอย่าเพิ่งแตก โน ถุงกระทุง ถุงไหม โหโห ปุ่ม ไม่ยอม ไปเลยเบียร์ อาเฮือ เห็นไหม เห็นเลย ย่า มาอีกทีหนึ่งฟาด ปุ้ม อืมโอ้ ตา มีอยู่ไกลขึ้นอีก ไปต่อปุ้ม สร้างแมวซาดากุ อืมหือ หมูแดง ป้อมพัง นี่นี่นี่ เมื่อไหร่จะป้อมพัง ป้อมพังแล้ว ป้อมพังแล้ว ป้อมก็จะพังเนาะ อืมหือ ต่อมาที่ ลาวา ชายแดน ส่งตัวนี้ไปก่อนเลย จิ้มจิ้ม จิ้มเลย จิ้มฮิปโป อูเบอร์ ใช้อูเบอร์ที่ร่างราคาถูกดีกว่า โอ้โห แมวรถสองตัว นี่ ตัวที่สามกำลังมา ไม่ตัว ตัวแรกไปแล้ว ตัวที่สองไป นี่อ่ะตัวที่สามไปแล้ว
กลายเป็นดี แต่ขายได้ครับ
นี่
น้องกับ
จิงโจ้
น้องกับเขียนอย่างนี้เหรอ
จิงโจ้
กอไก่รอเรือ
จิงโจ้
ใบไม้หรือเปล่าตัวเล็ก
จิงโจ้จริงกว่าช้างอีก
คุณพิจิตร รู้จักไหม
จะทน
รู้จักอะครับผมไม่ดูสมัยเด็ก อยากได้มือจับเนื้อชมพูอ่ะ
แมวน้ำแดง มาเป็นเซตเลย
มีความสุขยิ้มสวยด้วยนั่น
Yes
เพลงหัวเราะ
แรดแดง
แซ่บกับอวยพรต่างๆแต่ชีวิตที่เขา
เมื่อกี้ช้างแล้ว นี่แรดแดงเลย
คุณวิจิตรศักดิ์สวัสดีครับคุณอัธพันธ์ เอ่ย
จีเข้าไปต่อ
หน้าหนาวเลยจะคัดจมูกผมแพ้หน้าหนาว
เชียบจี จี
ไปหาลูกค้า
ยี
คือรายการใจอยาก
ต่อยพยายามต่อย
สวยรอหน่อยนะคะจากคุณวิไลพรป๋าดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะครับผม
หมี
เป็นสี
หมี
เอ่อ
หมี
วิไลพร
ไม่
วันที่เก้าร้อนหนาว
โอ้โหเอลซาดาโกะไปแล้ว
เห็นข้อความแวบๆบอกว่า
ที่
เหมา
โอ้โหมา ง่าย
หลังจากนั้นไม่นานครับ
มี นี่ต้องตาย
ซึ่ง
ไงแมว
ห้องสนทนา
แมวซาดาโกะไปเอว
สวนออกมาบอกว่า หนังเคมี
โอ้โหช่วยกัน
ใช้เห็น
ช่วยกันลุมกระทืบ
ยืนยันร้อง
สกรรม
แต่เด็กไม่ได้อยู่
ตะพอน แรดแดง
หรือร้องขอความช่วยเหลือใดๆ
แรดแดงไม่เป็นไรดิ
เธอรู้ได้อย่างไร เธอรู้ได้อย่างไรเธอดูใช่ไหม
โอ เค
แน่จริงเลย
เมื่อไหร่
นะฮะ
เมื่อไหร่จะผ่านได้
ตัวเล็กบอกว่าใช่ครับร้อนมาก
ตอนนี้ผ่านมาสิบเอ็ดนาที
ขุนแผนอินโดจีนหลวงพ่อเต๋ได้ไหมครับป๋าได้หมดเลยใครจะส่งอะไรให้ป๋าไม่มีสิทธิ์เลือกอยู่แล้วได้หมดเลยกราบขอบพระคุณล่วงหน้าครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งหลังเบรกเนี่ย
โอ้ โห
เที่ยวแรก
โอ้โห ช้างมารัวเลย
ทำไมพี่แรกไม่มาเล่า วันที่หนึ่ง
ช้างมาสามตัว
ถ้าเล่าวันที่หนึ่งวันที่สองลอตเตอรี่ออกผมถูกหวยแล้วอ่ะ ออกแล้วดูพี่แรกอ่ะ
นี่ ก็คือ
เออ
โอ้โห
คนรู้หมดเลย พี่แรกอายุห้าสิบเอ็ด
แรดแดง อีกแล้ว
เดี๋ยวพี่แรกมาเล่านะฮะ
แรดจะไม่ให้
อ๋อฟังจากอินเดียค่ะคุณวลัยพรครับผม
คนได้ โหแรดผ่านยาก
ตัวจำกับคุณวิไลพร ฟังสดครั้งแรกจากพี่มนตรียินดีต้อนรับครับ เอ่อฝากเรื่องเล่าเนี่ยเดี๋ยวทีมงานเข้าไป จิกไปจบได้เลยนะฮะเดี๋ยวทีมงานเข้าไปหรือ
โอเคเหลือแค่แรด
เข้ามาใน
เหลือแค่หม
เพจ The Shock ในกล่องข้อความเพจ
ี
The Shock ก็ได้นะครับนะฮะ
ฮะ ช้าง
บ่าว
มาสี่ตัวแล้วนะ
ตลอดเวลา
เฮ้ย
จากตามุตา
ไม่เหมือนที่
สวัสดีครับป๋าสวัสดีป๊อกซี่ประมาณนี้นะก่อนลุกไปสวัสดีแฟนๆทุกเพลงร้อยสี่จุดห้าอีกช่องทางในการติดตาม
โอ้โหแทบไม่ไหว
The Shock ในค่ำคืนนี้และทุกๆค่ำคืนเที่ยงคืนเป็นต้นไปเราจะเริ่ม
โอ้โห จะแพ้อยู่แล้ว
สิบห้านะครับส่วนใครที่ กำลังมองหามอเตอร์ไซค์คู่ใจคันใหม่เอาไว้ ขับขี่ไปทำงานหรือจะเป็นติดอาวุธคู่กายสำหรับทำมาหากิน
เอื้อ หาไม่ได้
แนะนำครับ
ถ้าช้างมันจะเยอะขนาดนี้
ยอดฮิตถล่มทลาย แกรนด์ฟิลาโนไฮบริด
ยิงไม่ต่อ
พรีเมียมออโตเมติกยอดนิยม
เพราะตอน
ที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ Dual Core Hybrid ประหยัดถึง หกสิบสองจุดห้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ และฟังก์ชันในการใช้งาน smart
โอ้โห
และใช้งานได้
ส่งไปหลายตัวแล้วนะเนี่ย
สบายด้วยช่องเติมน้ำมันด้านหน้า ช่องเสียบ ยู เอส บี Type A สะดวกเชื่อมต่อข้อมูลของรถผ่านสมาร์ทโฟนด้วย Y Connect Grand Box กล่องเก็บของใหญ่ขนาด ยี่สิบเจ็ด ลิตรพร้อมไฟส่องสว่าง แอล อี ดี นะครับ
โอเคหวังว่าช้างคงไม่มาอีกแล้วนะ
เช็คสเปคความ
ช้างมีแค่สี่ตัว
ของ Yamaha Grand Filano Hybrid Connect ได้ที่
ถ้าห้าตัวคงนานกว่านี้เยอะ
ตัวแทนจำหน่าย Yamaha ที่คุณสะดวกหรือที่ใกล้บ้านก็ได้
โอ้โห
ครับคุณ เอส จี หนึ่ง สอง สาม เอส ยู ส่งมาเช็ค สวัสดีคุณ เอสจี
ตอนนี้
หนึ่ง สอง สาม จี เอส
แมวร็อก
เอส เจ
แมวชาวร็อก
รหัสอะไร ชอบฟังมากเลยครับขอบคุณครับ
นี่
เอ่อออกรับศักราชใหม่แล้ว
เอาแมวชาวร็อก
ตัวใหม่เลยหนึ่งสองห้าแปดนาทีเดียวรู้
ไปต่อสู้
หน่อยศูนย์ศูนย์เจ็ดรายงานตัวครับ
อือหือ
สวัสดีป๋าสวัสดีปีใหม่ค่ะพี่เล็กจะมาไหมครับในอาทิตย์นี้ไม่แน่ใจอาทิตย์นี้ไม่มาแน่ๆหรอกครับแต่อาทิตย์หน้าลองเช็คก่อนพี่เล็กไม่ค่อยสบาย
ชีชี ชาวร็อก นี่ แมวชาวร็อก
ท้องบวม
ใช้ราคาสามร้อยห้า
เดี๋ยวลองแวะเช็คสุขภาพก่อน
สิบห้าบาท ฮะ
ถ้าเกิดเช็คสุขภาพแล้วคุณหมอยังบอกว่าปกติเดี๋ยวป๋าจะขับรถไปหาพี่เล็กแล้วไป
วอดแดง เออ
เสกคาถา
โอ้ไม่
คนซ้ายที่ขุดลอกเรือ
โอ้ไม่นะ
ลอง
โอ้ what
ถ้าเกิดทางบ้านแม่ผม
มาเร็ว โยกโยกโยก โยก
เอาขอให้พี่เล็กหายไวๆ
โยกต่อโยก
ตรวจแล้ว
โยก
สะดวกไม่เจออะไรที่น่าหนักใจนะครับ ดูเจบอกว่า
โย ก โยก โยกโอ้โห ชาวล็อก ชาวล็อก เป็นชาวศิลปะเรียบร้อย แล้วก็ยังล็อกเหมือนเดิม ล็อก
โอ้ไม่ไม่ได้เป็นถึงขนาดนั้นนะฮะแต่ว่าเป็น
เพราะความรัก
มุมมองของ
นะ โห จะมีเยอะขนาด
ที่สวยนะฮะ แนะนำ เข้าฉายถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดวันครูพอดีเลย ดูแล้วอย่าลืม
ไม่ นี่ นี่ อ้า
แล้ววันที่สิบหกเดี๋ยวมี อี พี
อ้า
อาถรรพ์
ไม่นะ
ดูแล้ว ปล่อยจินตนาการล่องลอยไป
นู นู
เฮ้ยจับในหนังด้วยพ่อ
บูม เรื่องเราว่าเป็นเก่ง
ไม่ได้ดูป่าวัน
พวกเราจะไม่ยอม กุมแมว อยากกุมแมวจงเจริญ กุมแมว แมวไหล แมวหลายตัว
สนใจนางเอก
อืม
ติดต่อหน่อยได้นะ
มากันเยอะเลย ต่อยต่อ โอ้โห โอ้โห แมวเท้าร้องไม่หยุด ร้องไม่หยุด หยุดไม่ร้อง ฮ่ากระเด็นแล้ว กระเด็นแล้ว ก็จะกระเด็น
ของเรื่องแรก ขอเสนอ ว่าเธอ ใช่ผีหรือเปล่า ไม่ใช่ใช่เธอหรือเปล่า
หามันได้คือ หายนะ
เดี๋ยวครับส่วนป๋า bye bye ไปก่อน
โอ้ ยาก จัดเลย
สภาพศพของ
ยากสุดๆยากสุดๆเลย ยากมาก ต้องใช้แมวกลุ่ม โจมตี หนู อือหือ เฮ้ โอ้โห เฮ้ย มันตายแล้ว มันตายได้ไง ยิงไปหลายทีอยู่ ยิงไปหลายตัวแล้วนั้น โอเคเท่า ฮิปโป ฮิปโป นั่นหนึ่งโอ้โหแรด โอ้โห ยิงวัว
ไม่ว่าจะเลขไหนลอตเตอรี่ครับเขา
อืม ตอนนี้ ตอนนี้ป้อมใกล้แตกแล้ว เย้ เย้ ป้อมแทบแตก ป้อมประตูแทบแตกแล้ว เย้ ฮ่า ฮ่า เอิม ผมหนึ่ง หมดสามแล้วจะได้ ง่า นี่ได้แล้ว
Full Moon Life is Journey สนับสนุนให้คนออกเดินทาง
ตอนนี้
ออกไปเติมพลังให้เต็ม ไปในสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ท่องเที่ยวธรรมชาติ ลุยงานเทศกาล
ตอนนี้ผม จะได้ผ่านแล้ว ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย
Life is Journey.